คือมีความรู้สึกว่าเราจะสร้างคนดีให้กับแผ่นดินให้กับโลกได้อย่างไร ทุกครั้งเรามอบทุนการศึกษาก็ให้โรงเรียนคัดมา เรียนดีแต่ยากจนหรือว่ามีความประพฤติดี เราก็มอบทุนไป มันก็ไม่มีอะไร มันก็ได้แค่มอบทุนแล้วจะดีไม่ดีเราก็ไม่ว่า แต่ว่า มันก็คือรับทุนแล้วก็ไป แต่ พอเห็นว่าบ้านเมืองมันระส่ำระสาย เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็มีแนวคิด อาจจะดีก็ได้ แต่มันก็แปลกๆแปลงๆไปในบางจุดบางเรื่อง ส่วนดีก็มีมาก ส่วนที่เราเห็นว่ามันผิดเพี้ยนจาก โบราณไปก็มี ก็เลยคิดว่าเราใช้วิธีตอบปัญหาดีไหม ให้โจทย์ไปเนี่ย วิชาแรกคือวิชาพระพุทธศาสนา ก็คงจะเกี่ยวกับพุทธประวัติด้วย ธรรมวิภาคด้วย แล้วก็ อนุพุทธ ประวัติของพระสาวก ไม่ว่าจะเป็นอุบาสกก็ตาม อุบาสิกาก็ตาม ภิกษุภิกษุณีก็ตาม แล้วก็หลักธรรมต่างๆ นี่คือวิชาที่หนึ่ง วิชาที่สอง วิชาสังคม บวกกับหน้าที่พลเมือง คนในประเทศในแต่ละประเทศไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย หน้าที่พลเมืองที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นจะต้องทำตัวอย่างไร ให้อยู่ อย่างสงบร่มเย็นช่วยเหลือประเทศด้วย วิชาที่สามเหมือนกับความรู้รอบตัวอาตมาก็กำหนดชื่อวิชาไม่ถูก แต่จะเน้นไปที่ความกตัญญู ให้เป็นคนมีจิตสาธารณะมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ถิ่นฐานบ้านเกิด ประเทศชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็แถมไปด้วย หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีความรู้สึกว่า เมื่อคุณครูติววิชาให้เด็ก มันก็ต้องผ่านสมองครูผ่านสมองเด็ก ความรู้ความเข้าใจในแง่คิดมุมมองต่างๆก็จะผ่านสมองของเด็กของครู ถึงวันแข่งขันก็ถ่ายทอดทั้งวิทยุทั้งเฟซบุ๊ก มันก็กระจายไปทั่วโลกคนอยู่ทุ่งอยู่ท่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อยู่ในออฟฟิศกวาดถนนล้างท่อ ก็ได้ยินได้ฟังก็จะได้คิดไปด้วย ตอบมาด้วย ตอบในใจถูกไม่ถูกมันก็จะเป็นการสร้างโลกสร้างสังคมให้เป็นอุดมสังคมอุดมด้วยศีลธรรม ทำไมอาตมาคิดว่ามันจะได้ผลเพราะ หลายเรื่องที่อาตมามาเป็นอาตมาเนี่ย บางทีไม่มีใครสอน เราเดินผ่านไปตามถนนเห็นคนคุยกันได้ยินผู้ใหญ่เขาคุยกัน บางเรื่องอาตมาจำมาจนวันนี้ จับประเด็นที่ผู้ใหญ่คุยกันคุณครูคุยกันผู้ใหญ่คุยกัน แต่มันรู้สึก ประทับใจ ก็นำมาปรับใช้ในการบริหารวัดดูแลพวกเราเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสือโดยตรงแต่ว่า ได้ยินเขาคุยกัน แต่นี่เราตอบปัญหามันจากการถามกันจริงๆตั้งแต่การ ติวกันสอนกันจนกระทั่งมาตอบมาถามคนที่ได้ยินคนมานั่งเชียร์นั่งลุ้นอยู่เนี่ย ก็ต้องได้ไปด้วยกัน ในเมื่อเป็นคน เน้นความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถิ่นฐานบ้านเกิดประเทศชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการใช้ชีวิตบ่พอเพียง วิชาสังคมหน้าที่พลเมืองก็อาจจะไปตรงที่กฎจราจร คำถามกฎหมาย เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ฟัง อาตมาก็เลยคิดว่าเงินประมาณ100,000 150,000เนี่ย มันก็น่าจะคุ้มกับการสร้างคน ฉะนั้นเกิดท่านผู้ใดอยากจะมีส่วนร่วม ญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้าน อยากจะมีส่วนร่วมก็เตรียมจดไว้เลยนะ อันนี้จะเป็นบัญชีกองทุนหล่อเลี้ยงธรรม บัญชีนี้อาตมาก็ประกาศแล้วว่าจะไม่ได้พัฒนาในวัดป่าโนนกุดหล่มแม้แต่สลึงเดียวสตางค์แดงเดียว เราใช้มาหลายล้านแล้วบัญชีนี้ ตั้งแต่เริ่มปีที่แล้วในปี64เนี่ย ตั้งแต่เริ่มช่วยผู้ป่วยติดเตียงคนติดโควิดสร้างเตียงไปสร้างโรงเรียนจนกระทั่งมอบรถยนต์เนี่ย มันมากแล้วล่ะ 2-3 ล้านไปแล้วล่ะ ในบัญชีนี้นะ อันนี้บัญชีทำบุญ ฉะนั้นญาติโยมที่อยากจะร่วมในกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะสร้างคนดีให้กับโลกสร้างคนดีให้กับสังคม ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดหล่ม หมายเลขบัญชี เลขที่บัญชี 951 0 2 1 1 4 2 9 951 0 2 1 1 4 2 9 อีกครั้งหนึ่งธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีวัดป่าโนนกุดลม หมายเลขบัญชี 951 0211 429 วันนี้ก็คงจะใช้เวลาในการ พบปะกับพี่น้องทางบ้านด้วยผู้ที่อยู่ในวัดด้วย อนุโมทนาสาธุกับท่านทั้งหลายท้ายที่สุด ขอรัตนาอ้างอิงอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ